หมายเลขเก้าของเรานะคะจะมาในเพลงนักร้องบ้านนอกนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอเครื่องเสียงนะคะ สำหรับน้องๆนะคะวันนี้มีน้องๆมาเยอะเลยนะคะด้านบนนะคะด้านบนชั้นหนึ่งของศูนย์คอมพิวเตอร์สตาร์ค่ะตอนนี้พี่มีในส่วนของบูธหนังสือนะคะที่จำหน่ายหนังสือในราคาลดพิเศษนะคะเป็นสำนักพิมพ์มาจำหน่ายโดยตรงเลยนะคะมาจากกรุงเทพเลยเพื่อมาจำหน่ายหนังสือดีๆให้กับน้องๆทุกคนนะคะ
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้ฉันคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งจะอยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เดิน ไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตามชื่อเสียงเราเอ่ย จะยากจะจนฉันอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บที่สวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตามชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนฉันอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปพบกับหมายเลขสิบกันเลยนะคะ กับน้องแจ่มจีราบุญเรือง